ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายเด้อพี่น้องสวัสดีทุกพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ มากมากครับ ขอพร หลวงปู่โต วัดสวยงามมากเลยครับวัดนี้สวยงามมาก วัดพ่อใหญ่ คลองแปด นี่ครับพี่น้อง สวยงามมากเลยครับ วัดงามดีพี่น้องสวยงามครับ วัดอะไรนะวัดพ่อใหญ่
ดอนใหญ่
วัดดอนใหญ่คลองแปดครับ
คลองแปด
ฝั่งลำลูกกา
ใช่โบสถ์ต้องสวยกว่าลูก
โบสถ์สวยมากเลยวิหารพี่น้อง นะ หลวงปู่ทวด องค์ใหญ่ องค์ใหญ่สวยงามมาก เรียบใสน่าศรัทธาพี่น้อง องค์ใหญ่มากเลย ดูรอบๆ วันนี้ก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกพี่พี่น้อง ครับ เพิ่งมาครั้งแรก นี่ทางเข้า ทางเดินขึ้นไป กราบไหว้ครับในโบสถ์ ครับองค์ หลวงปู่ทวดครับ โอ้เพิ่งมาครั้งแรกเลยนะเนี่ย
ถอดหมวกด้วยโยม
เพิ่งมาครั้งแรกเลย
ออกไปไหนครับ ออกไปไหน นู่นแจ้งเขาข้างในใช้เก้าอี้ไม้อย่างเดียว เก้าอี้พลาสติกมันจะทำพรมขา
อ๋อใช่ใช่ ดูพี่น้อง
ถึงได้ถามว่าเอาเก้าอี้ไหม
อ๋อ โอ้นี่รูปเหมือนเนี่ย อ๋อไม่แต่เกจิยังดังเลยนะ นี่ครับหลวงพ่อรวย เป็นรูปเหมือนนะครับ หลวงพ่อแก้ว หลวงปู่เหวียนปู่หลวงปู่แหวนนะครับ เป็นเกจิ หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อทอง หลวงปู่มั่น อ๋อหลวงพ่อคง นี่ครับ หลวงพ่อเจริญ อ๋อ ไม่สวยปะ
นั่งสมาธิรอนะ
องค์ใหญ่มากสวยงามมาก ดูพี่น้องดู นะครับ น่าศรัทธามากน่าเลื่อมใสมากพี่น้ององค์ใหญ่ ครับองค์ท่านสวยงามมากเลย ประดับประดา
คำบูชาอยู่ป้ายดำๆ
มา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 แนะนำวิธีหน่อย คุณบอกเข้าของ ไอเต็มในของเจ้า ก็ต้องขยับมาอีกบอก ลูก อ่า เราเราเราอธิษฐานตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปถวายตรงนั้นนะคะ ค่ะตั้งเยอะมากนะ นี่ไหมนี่อธิษฐานอย่างนี้
นี่
ช่วงนี้คนไม่เยอะ มาเรื่อยๆ
อ๋อปกติคนมาเยอะใช่ไหมครับถ้าวันวันเสาร์อาทิตย์
มาไหลเลย
หลายเลยใช่ไหมครับอ๋อ
วันเยอะ
วันอาทิตย์
ใช่
ให้วันอาทิตย์คนเยอะครับ
วันธรรมดาไม่เยอะหรอก
แต่ สวยงามมากเลยครับวัดนี้ เห็นเห็นแต่ใน TikTok
ใคร เมื่อกี้เหรอ ใครใครให้ขึ้น
เขาบอกว่าที่ปลูกดอกไม้เขาบอกให้มาไหว้
โอ้ยนี่
จริงเชียว
พี่น้อง
บอกว่าให้ไปไหว้ข้างบนแต่เข้าใจ
นี่แหละครับนี่แหละครับ
เขาเข้าใจว่าวิหารบนโบสถ์
อืม
คำบูชาอยู่ป้ายดำๆมาลูก
สวยงามมากเลยครับ
ท่องไปตามนั้น
มองเห็นเปล่าไม่เห็นก็ขยับเข้าไป
นะครับ
ใครมองไม่เห็นก็ขยับมาใกล้
ครับ ใครยังไม่เคยมาแวะมานะครับวัด
ๆตามนั้นน่ะตามป้ายดำๆมันน่ะ
วัดดอนใหญ่นะครับคลองแปดลำลูกกานะครับพี่น้อง เชิญนะครับเชิญแวะ มาเที่ยวชมนะครับมากราบไหว้บูชานะครับ ครับผมคลิปนี้ขอ ฝากไว้เท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ